ข่าวจริง พระเอกดัง แฟนๆแห่ยินดีสนั่นเอเชีย ขึ้นแทนเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตขวัญใจสาวๆทั่วทั้งเอเชียสำหรับพระเอกชื่อดังวินเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร วัย ยี่สิบสี่ ปี สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี มีชื่อเสียงจากการรับบทไทยในซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series และบทกวินจากซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว จากนั้นก็มีผลงานอื่นๆออกมาให้ได้ติดตามมากมายเลยทีเดียว ฮอตและปังไม่ไหวแล้ว ล่าสุดหนุ่มวินถูกจัดอันดับให้เป็นดาวรุ่งเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบสาม Forbes thirty Under thirty Asia สองพันยี่สิบสาม โดยหนุ่มวินได้เปิดใจเผยว่าตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวปลอม เพราะเป็นนิตยสารระดับโลก ตัวเองเลยไม่เชื่อ แต่ภายหลังรู้ความจริงก็ดีใจและปลื้มใจสุดๆ บอกเลยว่าหนุ่มวินปลื้มสุดๆ และรวมไปถึงแฟนคลับที่คอยติดตามให้กำลังใจก็ปลื้มใจสุดๆ เหมือนกัน เรียกได้ว่าสมกับรางวัลที่ได้รับจริงๆนะคะ ทั้งหล่อทั้งเก่งครบเครื่อง